กาบสวัสดีผู้เล่นชาวอารีนาเบรกเอาทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง m i x เซอร์เวกันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับน้องกีตา้าของเราเนี่ยมูลค่าครังเนี่ยเหลือน้อยมากเพราน้องเขาเนี่ยเล่นเซ็ตใหญ่เซ็ตโต่ะคนดูคือเอาเรื่องอะ่ะผมกับพี่ปักเนี่ยก็เลยพูดกันว่าถ้าเราได้ของแดงเนี่ยเราจะให้น้องเขาแต่ว่าไม่ได้ให้แบบง่ายๆนะครับต้องมีข้อแรกเปลี่ยนจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยอะไรนะแต่ว่าต้องร้องเพลงหนึ่งเพลงนะ เอาเลบอกบอกว่าร้องเพลงไม่เอาไม่เอาเป็นพ um ER pues ี่พี่เอาเลยร้องเพลงสงสัยเนี่ยน้องกีตาร์ก็คงจะเขินนิดหน่อยนะครับเลยไม่กล้านะเอออาจจะเป็นเพลงง่ายก็ได้เออเพลงทางน้อยก็ได้เอออาจจะเป็นเพลงอะไรก็ได้ที่พี่พี่เราเคยร้องมา แมวทองเจ็บเบินเบิไปบิงตามไปเบิมาะลต้องลองนะให้เวลาคิดเพลงมาเกเพลงอะไรเเพลงลองได้ได้ปะได้ของเดงนี่่อ้ของดงดิเอ้ย เด็กเด็กเดียวเลยตัวนี้มีตัวนี้เฮ้ยเอาไปใส่ก่อนเป็นอะไร้องร้องเองไปตายนี่มีตัวรึยังใช่ตอนนี้เนี่ยพี่ปั๊กได้ของแดงแล้วนะครับ2ชิ้นเห็นบอกว่ามีสิงโตหนึ่งกาน้ำชาหนึ่งนะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าพี่ปั๊กได้จริงไหม เราอยู่แดงของกันนี่มานอะไรนี่ให้น้องมิกดูด้วยเนี่ยได้เจอกันอ่ะโอ้ยคือพี่เอาแล้วเร็วรีบร้องเร็วนู้ดตี้ตีมาานูเอาแล้วเอาเพลงอะไรก็ได้เดี๋ยวเอาแบบเดี๋ยวเราเอาแบบิีโต๊มีเซฟเราอยู่แบบไหนโอเคน้องบิก หยิบไปก่อนก็นได้ و, เร็วเร็ววีดีมาแล้ววีรีวเดี๋ยวตายก,ก่อนไม่ได้นะเว้ยผมนี่รอฟังเลยคนดูรอฟังอยู่กี่ด่าเร็วๆเออนี่ย, و, ยเร็วผมเป้งเนี่ยเออไม่เอาลาวดูดิคนดูวิ่งไปแล้วอ่ะถุงผมเอาแล้วเนี่ยการน้ำชานะเนี่ยเฮ้ยไอ้คนมาชิบะฮือยิงกูอย่างซีไหมพี่ เออไมาใหญ่ไหมกอ้เห้ยแม่งยังนีมาไงเนี่ยมันเนียนมาคนกำลังคุยกันสนุกสนุกผมนี่รอฟังเลยผมอ่านคอมเมนต์อยู่พอดีคุยกำลังเพลินเพลินดันมีคนเข้ามาเรียบร้อยครับผมตุยเกต้าพี่ยังให้โอกาสน้องตองนะพี่ขึ้นไปคนแม่ยังไม่รอดดีรอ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 ดไป่ร้อง เออแล้วคิดเพลงมานะพี่ปักได้สิงโตด้วยเหรอได้สิงโตด้วยยิงเหรอตายหนึ่งตายหนึ่งตายไปอีกหนึ่งตายไปอีกหนึ่งสวยสวยสวยสอีตัวเลยกตัวอยู่ไหนไม่รู้คือตอนนี้เนี่ยมีภารกิจนะครับคุณดูเราต้องรักษาของแดงเพื่อที่ให้รอดนะครับเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยได้ของแดงสองชิ้นเลย กิ๊บตั้งมาออเดิร์ชคนดูพี่มีเยอะคนจริงจริงก็พี่จะให้จริงจริงก็พี่จะให้การน้ำชายก็ได้แต่พี่อยากให้สิงโตน้องเออใช่สิงโตแพงกว่าต้องรอได้ของพี่โอ้สวัสดีคนดูไม่ได้พี่จะให้ตรงนี้โอ้กิ๊บตั้งรอตรงีเท่านั้นเขารอดูน้องร้องเพลงอยู่อะรอดูน้องคุณนั้นร้องเพลงเพื่อที่จะได้ของแดงออกไปให้ได้โอ um ้สวัสดีคนดูทั้ง38ล้านคนโอ้ยำลัง э ดูอยู่ น้องคนนั้นไม่มีตังแล้วเหรอใช่ครับน้องเขาไม่มีตังแล้วเนี่ยพวกผมมาหาของแดงังเหลือเศนหนึ่งได้ได้ได้ของแดงสองชิ้นเลยคุณดูเป็นกำลังใจให้น้องด้วยตอนนี้น้องไม่ยอมน้องเพลงอะดูเขาผมมันนี่เนี่ยเดี๋ยวสปอยไม่ก่อนก็ได้ว่าสิงโตจริงตอนแรกเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าพี่ปั๊กได้สิงโตจริงๆนะแต่ไปดูครับว่าพี่ปั๊กได้อะไรพี่ปั๊กเราขงหัวนะโอ้จริงด้วย กอดเพลงเราดูกินตาร์องสิงโตกีตาร์เออดีเทียทีพอดีเทียเอาดูดูดูดี๋ยวคนดูรออยู่กีตาร์ลนี่ก็รอดูอยู่เนี่ยกีตาร์ร้องดเร็ว ไม่ต้องเขินของแดงอยู่ตรงหน้าแล้วน้องไอ,อ้ขวามืออะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้เร็วคนจ้าดิมันไม่ใช่หรอกเร็วเดี๋ยวสิงโตเข้ามือแล้วเ,เร็วสิงโตอดนะพี่บอกก่อนอันนี้คนดูรอดูอยู่เต็มเลยเนี่ยน้องน้องเลยน้องขอป่าเลยขอขอขออารมณ์มากกว่านี้ใส่อารมณ์เข้าไปมากกว่านี้ <c oughs> โตหนีข้าเปล่านะเพื่อนเคี่

เย่กีตาได้ของแดงแล้วนะครับหนึ่งชิ้นดีใจด้วยน้องชายแต่น้องมันก็คงจะเขินนะครับมันไม่กล้าร้องตั้งแต่แรกนะเกมนี้ก็รอดหมดทุกคนเลยนะครับมีผมคนเดียวนะที่ไม่รอดก็ไม่เป็นไรเห็นน้องกีตาอิ่มพี่มิกก็ดีใจแล้ะของแดงไม่ต้องตีแสนผมเได้จากสวดเป็นสามแสนี่เออไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ใหญ่ก็ร้องอีกเดี๋ยวพี่เองร้องอีกเดี๋ยวยังมีพี่ แล้วพอมาคนนี้ก็บอกว่าพี่ลมเราพี่โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แกล้งน้องแบบสนุกสนานีฮากันไปนะครับคุณดูฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบายได้ได้เงียบแล้วไอของแดงก็เงียบ ไม่รู้จักแล้วม,มั้งเงียบจริงด้วยเดี๋ยนี้คิดว่าไม่ไม่ไปงลงอยเขาพี